สวัสดีครับผม กับอีกหนึ่งคลิปครับเบาๆครับ มินิพับออนทัวร์นะครับ วันนี้แล้วก็ meeting นางรองครับ วันนี้เรามาอยู่เบาๆครับ ที่บริเวณ บ่อหินบะซอลครับ วันนี้มีน้องสาวคนสวยครับ ที่ห่างหายจากวงการไป ประมาณ 50 ปีได้ นี่น้องสาวคนนี้ชื่ออะไรคะ
ฉันคอยใจงอยเศร้า จงสร้างรักเรา
ปีสองกลีบเลยเนี่ย
รอการกลับมา
ครับภาพนี้สวยมากเลยครับนี่น้องสาวของเราครับ หนึ่งเดียวในทีมงานครับ หลงคารมมา ลงคารมมาครับวันนี้ภาพนี้สวยมากเลย ครับผม ดูครับวันนี้ธรรมชาติครับนี่ธรรมชาติที่เรา สามารถหาชมได้ครับ เที่ยวใกล้บ้านกันเนาะ ครับ นี่ครับนี่คือแท่งหินบะซอลครับที่ใครๆเห็นแล้วก็นะโอ้โห ลองครับใครสนใจเชิญนะครับ ถ้าอยากมาอย่างไรบอกทีมงานได้ครับนี่พับออนทัวร์ครับ ติดตามได้ใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน YouTube นะครับผม ลองชมครับนี่ เจอกันครับแล้วเจอกันครับผมนี่ ภาพสวยๆนะครับ บ๊ายบายเจอกันครับผม